สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฝนจะพามาดู ฝรั่งที่ปลูกไว้ที่บ้านพี่ฝนเองนะคะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่ปลูกไว้ในเข่ง อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูเตี้ยนะคะ ปลูกไว้ ในเข่งนี้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะนี่พี่ฝนก็จะทำหลักให้เขาเพื่อพยุง ให้ต้นเขาแข็งให้ต้นเขาไม่ไม่เอ็นเอียงนะคะ ส่วนต้นนี้เป็น พันธุ์อะไรเอ่ย พิจิตรสามนะคะพิจิตรสามนี่พี่ฝนปลูกตั้งแต่ October สิบสี่ สองสี่นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ นี่ก็เดือนเอ่อ November นะคะเดือนพฤศจิกายนดูฝรั่งเขานะคะ จุดที่พี่ฝนชอบมากเลยฝรั่งเนี่ยอยากให้ต้นเขาแข็งแรงอย่างนี้แล้วก็แตกกิ่งแบบนี้นะคะมีกี่กิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกิ่งแล้วพี่ฝนก็จะมีการ เอ่อเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดเขาเพื่อให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มมาดูนะคะความ ที่เขาอยากมีลูกนี่นี่ลูกของเขา สำหรับฝรั่ง พิจิตรสามนะคะพันเตี้ยนี้เนี่ยเป็นฝรั่งไร้เมล็ดเหมือนกับกิม กิมจูต้นนี้เหมือนกันนะคะนี่นี่พี่ฝนปลูกไว้ เอ่อหงเป่าซื้อพี่ฝนก็ปลูกนะคะอันนี้ก็ปลูกอันนี้หงเป่าซื้อ พี่ฝนลองปลูกในตะกร้าเข่งนะคะนี่ลองปลูกในตะกร้าเข่งทั้งหมดนี้คืออายุเขาประมาณเดือนครึ่งส่วนฝรั่งที่ปลูกที่บ้านอีกต้นหนึ่งนี่คือฝรั่งไร้เมล็ดเป็นฝรั่งที่ ปลูกมาสิบกว่าปีแล้วนะคะนี่ต้นนี้ปีนี้เขาเอ่อ ออกลูกให้เราได้กินเยอะมากเลย เหตุเพราะว่าอะไรเพราะพี่ฝนอะลองโน้มกิ่งดูนะคะนี่โน้มกิ่งโดยใช้เนี่ยเส้นนี้นะคะนี่ดึงดึงกิ่งเขาให้โน้มลงโน้มลงอย่างนี้จากเดิมต้นเขาจะขึ้นสูงอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็โน้มกิ่งลง วันนี้ พี่ฝนจะตัด มาดูเพื่อนๆ อันนี้กิ่งดูกิ่งเขานะคะนี่แต่ละกิ่งที่ออกมาตามตานะคะที่เราโน้มกิ่งนี่นะนี่เห็นไหมเพื่อนๆดูไหม นี่ นี่ เดี๋ยวก็ได้ห่ออีกนะคะนี่อันนี้ลูก ได้ห่อ มี ดอกไม้โน้มนี่ดูดูเพื่อนเพื่อนดูพี่ฝนขึ้นเก้าอี้มานะคะนี่ นี่ดอกเขานี่ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนี่ดอก โน้มกิ่งแล้วนี่ ดูนะคะนี่ วันนี้จะเด็ด นี่ เป็นคนชอบกินฝรั่งนะคะก็จะปลูกไว้นี่ ดูอันนี้ เก็บไว้หมดเลยนะคะเราปลูกไว้กินเองเป็นฝรั่งไร้เมล็ดนะคะจากที่ไป search ดูพี่ฝนปลูกมาก็สิบกว่าปีแล้วนะคะนี่ต้นนี้นะสิบกว่าปีแล้วจนจำไม่ได้สิบปีไหนนะคะแต่รู้เป็นสิบปีแล้วเนี่ยเออก็เลยไม่รู้ว่า พันธุ์อะไรแต่ที่เข้าไป search ดูนะคะก็จะเป็นเอ่อฝรั่งไร้เมล็ด เอ่อสายพันธุ์สาลี่นะคะ สาลี่จากที่กินเนื้อเขาจะแน่นกรอบนะคะ นี่เนื้อเขาจะแน่นกรอบดู นี่ดูที่ห่อไว้นะคะ นี่แบบนี้เลยนะนี่ นี่ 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 สำหรับฝรั่ง เป็นพืชที่ ปลูกง่ายแล้วก็ทนทนนะคะเอ่อถ้าเราจะปลูกไว้กิน เราก็สามารถปลูกไว้ได้ที่บ้านนี่ นี่พี่ฝนก็ห่อไว้นี่ เดี๋ยวพี่ฝนจะมา เอ่อ ตัด ตอนกิ่งนะคะ นี่ตัดตอนกิ่งที่เว้นไว้เนี่ย จะเอาไว้ไปทำพันธุ์ปลูกไว้ที่ไร่นี่ นี่กำลังเอ่อดูอยู่ว่าเดี๋ยววันไหนที่พี่ฝนเอ่อตอนกิ่งแล้วจะมาเอ่อแชร์ให้เพื่อนดูนะคะว่า ฝรั่งนี้ เอ่อตอนกิ่งแล้วเป็นยังไงนะคะ เอ่อทำง่ายๆนะคะปลูกไว้ที่บ้านสำหรับฝรั่ง การดูแลพี่ฝนก็ไม่ดูแลอะไรยากเลย อันนี้ก็ ต้นของเขาก็ใส่ปุ๋ย มีปุ๋ย ขี้วัวแห้งนี่กิ่ง ที่เราเราเราตัดแต่งกิ่งโยนมาพี่ฝนก็จะเอาขี้วัว ดูนะคะเห็นไหม ขี้วัว เอามาโรยรอบๆต้นเนี่ยนี่ แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เองที่พี่ฝนทำนี่สำหรับฝรั่ง ที่ปลูกไว้ที่บ้าน ได้กินนะคะ เพื่อนลองเอ่อปลูกไว้กินเล่นๆดูนะคะสำหรับฝรั่งไร้เมล็ดพันธุ์สาลี่ ถ้าพี่ฝน ตอนกิ่งแล้ว เพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวค่อยทักมานะคะว่าเอ่ออยากได้พันธุ์นี้หรือเปล่านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำสวนเกษตรนะคะ เล็กๆตอนนี้พี่ฝนก็เอ่อลองทดลอง เอ่อ ปลูกฝรั่งดูนะคะ นี่อันนู้นพื้นที่นู้นเพื่อนๆจะเห็นว่าพี่ฝนก็ลงไว้ข้างๆบ้านนะคะ เป็นกิมจูเอ่อเราก็ ชอบกินเราก็ปลูกนะคะ ปลูกแล้วเราก็ขยายพันธุ์นะคะสำหรับฝรั่งทำโดยตัวเราเองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำสวนเกษตรของพี่ฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ถึงลูกเขาไม่โตเท่าไหร่ เราก็ได้กินผลไม้สดๆจากต้นเลย แบบนี้เลยนะคะ